ก็เรียกว่าไปว่าเออที่พูดอยากให้เราได้ดู เพื่อนอย่างนี้ เดี๋ยวเองนี่เขาก็คือพูดกันว่าดีใจ
ไม่มีเป็นเลย เอาเลี้ยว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 
สวัสดี
ไม่เป็นไรคุณสมัยก็คงหลงอะ
เพราะไม่งั้นจะมีคนสูญหายไปเลย
โอ้ถุงมือน่ารัก
เช็คคน เช็คคนค่ะ ควันคราวนี้ควันไม่ออกปากนะ นายอย่างเดียวแต่ควันไม่ออกปาก
เต้นไปเต้นไปจะได้ผอมๆ